ก็สวัสดีตอนเช้าๆอากาศดีๆนะครับของวันที่ 21 ธันวา ปี 63 นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆไปกราบไหว้พระสวยๆนอกเมือง ที่แห่งหนึ่งนะครับที่ติดเขตหนองจอกนะครับ นั่นก็คือวัดวีระ โชติธรรมารามครับ ไปกันเลยครับ ก็บอกเลยครับว่าจุดเด่นของวัดวีระโชติธรรมารามแห่งนี้นะครับ ก็คือโบสถ์สีขาวๆนะครับอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวๆนะครับแล้วก็ท้องฟ้าสีครามในฤดูหนาว ของวันที่ 21 วันนี้นะครับธันวานะครับ ต้องบอกเลยครับว่าอากาศดีมากๆที่มาถ่ายวันนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนที่มาเข้าชมในคลิปนี้ก็จะเห็นบรรยากาศสวยๆนะครับของคลิปนี้กันนะครับ วัดวีระโชติแห่งนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นแค่สำนักสงฆ์นะครับชื่อว่าทองธรรมโชตินะครับ ก็มีผู้ใจดีนะครับ ผู้ศรัทธาในศาสนานะครับ ได้บริจาคที่ดินแห่งหนึ่งนะครับ ให้กับทาง สำนักสงฆ์ได้สร้างเป็นวัดนะครับ บริจาคตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 นะครับ ก็ได้สร้างเป็นสำนักสงฆ์แล้วก็เป็นวัดมาหลายต่อหลายครั้งก็ยังทำไม่ได้นะครับจนมาถึงปีพุทธศักราช 2552 นะครับเจ้าอาวาสคนปัจจุบัน ก็ได้ก่อตั้งวัดวีระโชติธรรมารามแห่งนั้น นะครับ จึงกลายเป็นวัดจากสำนักสงฆ์นะครับเล็กๆกลายเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่จนทุกวันนี้นะครับนั่นก็คือวัดวีระโชติธรรมารามนะครับ และไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ก็ยังมีแค่โบสถ์สีเงินหรือวัดสีเงินสีขาวๆนะครับท่ามกลางธรรมชาตินี้อย่างเดียวก็คงจะไม่พอนะครับสำหรับ คนที่มาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้นะครับ ข้างในโบสถ์นะครับก็ยังเป็นกระจกทั้งหลังอีกนะครับในโบสถ์หลังนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยครับ ส่วนภายในวัดก็จะมีอะไรให้เราได้กราบไหว้บูชาเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็เข้าไปกราบไหว้สักการะ กันได้เลยครับ ก็พอเราเดินเข้าไปหน้าวัดนะครับ ขวามือก็จะเป็น พ่อปู่ฤาษีนะครับเป็นถ้ำพ่อปู่ฤาษีนะครับ มีพ่อปู่ฤาษีให้กราบไหว้นะครับ และไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็น่าจะเป็น หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับเป็นพระปางอุ้มบาทนะครับ องค์ใหญ่ที่ยืนตระหง่านโชว์หันหน้าออกทางทิศตะวันออกนะครับที่เป็นไฮไลท์ของวัดแห่งนี้เลยนะครับ และส่วนใต้ฐานของหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานั้นนะครับ ก็จะมีทางเดินวนซ้าย3รอบนะครับเพื่อสะเดาะเคราะห์นะครับ แล้วก็วนขวาอีก3รอบเพื่อเสริมบารมีนะครับ ที่สำคัญก็เดินแต่ละรอบก็ ทางวัดเขาบอกว่าต้องอธิษฐาน ตามที่เราต้องการนะครับ ได้ดั่งใจ ที่มาของหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับขอพรอย่างใด มักจะได้อย่างนั้นนะครับไม่เชื่อก็ลองมาดูนะครับ และไฮไลท์อีกจุดสำคัญของโบสถ์ ติดกลางน้ำนะครับก็คือข้างในจะเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับ ก็เราก็ไปดูความสวยงามในโบสถ์กันเลยครับ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมวัดข้างในกันเลยครับ แน่นอนครับเดินเข้ามาผมเชื่อว่าทุกคนต้องสะดุดตา กับภายในโบสถ์วิหารแห่งนี้นะครับ ที่สะท้อนระยิบระยับมีแต่กระจกทั้งหลังเลยนะครับ ข้างในเข้ามารู้สึกเย็นสบายมากๆเลยนะครับ ผู้คนก็เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรพระที่อยู่ข้างในนะครับ ก็มีทั้งพระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็ รู้สึกจะเป็นพระของวัดทางวัดนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า แต่ละองค์มีชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆก็มี รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อโต นะครับ ดูไปดูมาก็เพลินๆตาละครับ กระจกทั้งหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใต้ฐานของพระพุทธชินราชก็สามารถเดินเข้าใต้ฐานได้นะครับ ที่สำคัญมีกระจกเป็นสะท้อนเงาตัวเองทั้งหมดทั้ง4ด้านนะครับ ทั้ง3-4ด้านนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่า ประติมากรรมไทยมีความวิจิตรงดงามขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ได้มาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาเที่ยวต่อๆกันนะครับกราบไหว้พระสักการะ ทำบุญเยอะๆครับ จะได้บุญเยอะๆ จุดนี้ก็จะเป็น พระห้าพี่น้องนะครับที่ขึ้นชื่อของวัดวีระโชติแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนๆก็สวยไปทั้งทุกมุมเลยนะครับ ส่วนด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็มีอุทยานวังนาคินนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์เอามากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีดาราคนดังหลายคนนะครับ เข้ามากราบไหว้ขอพร เพื่อให้ประสบผลสำเร็จได้ดั่งใจที่นี่มากมายแล้วครับ ส่วนอุทยานแห่งนี้ก็จะมีพ่อปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีอุมาที่อยู่ซ้ายขวานะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นพญานาคมุจลินพญานาค ซึ่งเป็นนาคปกนะครับ ที่เราคุ้นกันดี ถ้าเพื่อนๆดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้ามาจะได้ดูก่อนใครๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ